เคร่งครัดต่อมาตรการต่างๆสิ่งของที่จำเป็นเหล่านี้นะครับ ที่ผู้ท่านได้นำมามอบให้เนี่ย จะเป็น สิ่งที่ช่วยให้เรานะสามารถปฏิบัติงานครับได้ด้วยความมั่นใจในความปลอดภัยนะครับจากการแพร่ระบาดครับและเป็นกำลังใจสำคัญ พวกเราขอขอบคุณนะครับทางคณะนะครับโดยเฉพาะคุณเพียที่เป็นผู้แทนนะครับ มามอบสิ่งให้เราวันนี้ ขอบคุณครับ การลงพลหลวงภูมิพลอดุลยเดช มีความรู้สึกนะครับขอบคุณครับในกำลังใจของชมรมพัฒนา สัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือ โดยพลเชษฐาใจเปี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
สวัสดีค่ะแพนเค้กเขมนิจ จามิกรณ์ค่ะ วันนี้นะคะแพนก็มีโอกาสได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในนามของพสบทรค่ะ มาร่วมกันมอบของใช้นะคะและก็สิ่งของจำเป็นนะคะที่เรือหลวงภูมิพลค่ะจริงๆต้องบอกแพนมีโอกาสได้มาที่นี่เนี่ยก่อนหน้านี้นะคะครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่มีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เห็นมาตรการแล้วก็การป้องกันดูแลเนี่ยเข้มงวดจริงๆค่ะ แล้วก็ในนามของประชาชนคนหนึ่งนะคะคงต้องบอกว่าขอร่วมเป็นหนึ่งกำลังใจค่ะให้กับทีมทหารนะคะทุกๆคนสำหรับที่นี่ด้วยค่ะ
มีเรื่องสูงของหนูพังแน่นอนถ้าขึ้นป้า อย่าเลย เอางั้นเลยใช่ไหม
เอาละซ้ำนะฮะ
ช้าๆนะ
รู้สึกมั่นใจไหมครับจะขึ้นเรือลำนี้
มั่นใจมากค่ะ มาตรการเขาเข้มงวดและแข็งแรงมากค่ะ เชิญค่ะ
พลตรีอนุพงศ์ประสงค์ผู้บัญชาการกองเรือที่1
การดังนี้ครับ 1และผู้บังคับการเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชกล่าวต้อนรับคณะตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านพลเรือโทเชษฐาใจเปียกผู้อำนวยการสำนักงานกองทัพหนึ่ง ในนามของพลเอกชูศักดิ์ นาควิจิตรผู้บัญชาการกองเรือยุทธการครับของกองทัพเรือนะครับเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่เกรดพระสูง มีขีดความสามารถที่ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคณะนะครับที่กรุณาได้กรุณามามอบ สิ่งของจะต้องใช้นะครับในช่วงจากนี้ก่อนที่จะเข้าพิธีการรับมอบนะครับจะขออนุญาตให้ทาง นาวาเอกวินัทคุณวัฒน์ผู้การเรือหลวงภูมิพล
ผู้การสำนักงานปรมนทรชมรมพสบทรทุกท่านนะครับผมนาวาเอกในกำลังใจของทุกท่านนะครับที่นำมาสู่พวกเราในวันนี้นะพวกเรารู้สึกได้เลยว่า นะครับ มีภารกิจที่จะต้องปฏิบัติงานโควิด -19 นะครับตามที่ท่านได้เห็น นะครับหรือได้ทราบข่าวเรือรบไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะเรายังมีครอบครัวอีก147 คน นะสิ่งของที่พวกท่านนำมามอบให้กับพวกเราในวันนี้จะทำให้พวกเรามีความมั่นใจภารกิจตามที่กองทัพเรือมอบหมายและเป็นไปตามมาตรการการป้องกันแพร่ระบาดที่ทางรัฐบาลรวมถึงกองทัพ นะครับและกำลังนะครับ การป้องกันการแพร่ระบาด จึงมีความสำคัญเป็นมาตรการที่พวกเราถือปฏิบัติและเคร่งครัด นะครับเป็นนโยบายของผู้บัญชาการกองเรือการต่อไปครับขอบคุณครับ ครับและในระดับ
ครับกำลังพล เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชที่รักทุกคนนะครับ อีกวันหนึ่งที่พวกเรามีศรัทธาของแต่ละส่วนนะครับ มา ช่วยนะครับในส่วนของ อีกองค์กรหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมนะครับเนื่องจากว่าได้สิ่งที่มูลนิธิได้นำมามอบให้กับพวกเราในครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์ทำไม
มาที่เรือหลวงภูมิพลนะคะ ก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกๆคนในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ แล้วก็เราได้เห็นมาตรการในการดูแลทุกอย่างอย่างเข้มงวด ซึ่งก็ขอให้ เราผ่านช่วงนี้กันไปนะคะ ได้อย่างดีที่สุดนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ
ครับและ
ในโอกาสนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของของที่ได้รับมอบมานะครับ ก็จะนำไปใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ท่านได้กรุณามีน้ำใจให้กับพวกเราในวันนี้นะครับ